เทศบาลเมืองท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีได้รับมอบเครื่อง Telehealth Solution จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายวันทิตตั้งรักษาสัตว์นายกเทศมนตรีเมืองท่าใหม่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารรองปลัดเทศบาลพนักงานเทศบาลและอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองท่าใหม่ทั้งแปดชุมชนเข้ารับมอบเครื่องตรวจวัดสัญญาณชีพและระดับน้ำตาลในเลือดพร้อมระบบการแพทย์ทางไกล Telehealth Solution จำนวน สิบ ชุดจากนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี โดยทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้ให้ความอนุเคราะห์ยืมอุปกรณ์ดังกล่าวเพื่อให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนในกรณีการหาหมอออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้ป่วยนั้นสามารถปรึกษาอาการป่วยทั้งทางกายและทางใจกับแพทย์เภสัชกรและสหวิชาชีพอื่นๆได้ผ่านระบบวิดีโอคอลและรับยาได้ที่บ้านช่วยให้ผู้ป่วยนั้นสะดวกสบายไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลลดความแออัดและลดการสัมผัสอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในการให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนในพื้นที่ค่ะ